โอเค สวัสดีครับผมตัวฟูมาสเตอร์นะผม SD Gundam ใน part ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะผมเนาะ โอเคนะผมก็ต่อเนื่องกันเลยกันนะผมเนาะ ไปต่อที่เนื้อเรื่องของภาควิงหลักเลยนะผมนะ เป็นภารกิจจริงนะผมไม่ใช่ผันผวนแล้วเนาะ นักบินเพื่อนเหมือนเดิมกับหุ่นผมใช้เป็นตัวเดิมนะผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะผมนะ เพราะว่า เงินไม่มีครับผม <laughs> เงินไม่มีที่ใช้ในการอัปเกรดนะผมก็ต้องใช้อเลสต่อไปยาวๆนะผม โอเค let's go
前回は
คราวก่อนมีทั้งอาจารย์บุรพา
東方先生やリリー少尉さんに
เลอติเลดี้อัสซันคุงทั้งฮามานแล้วก็เลซาเบลคุง
アスラン君にハマーン様、そしてレイザバレル君、
กลายเป็นงานฉลองคึกโครมไปเลยนะ
ガンダム。
今度こそ
คราวนี้แหละ
地球に降下しようとする
เราจะทำลายลิบรายานรบอวกาศขนาดยักษ์
超大型宇宙戦艦リーブラを破壊するのね。
ที่ตกใส่โลกให้ได้
ただ
แต่ดูเหมือนการลบสิ่งที่อยู่ในภารกิจผันผวนออกไปจำนวนมากจะส่งกระทบ
大量のガンダムをリムーブしたブレイク修正の影響がトゥルーミッションにも出ちゃってるみたい。
จะส่งผลกระทบกับภารกิจจริงด้วยนะสิ
本来ガンダムチームは総出でリーブラを破壊しなきゃならないんだけど、
ตามจริงทีมกันดั้มจะต้องเป็นคนทำลายลิบราแต่เห็นชัดๆเลยว่าข้อมูลไม่เพียงพอ
明らかにデータが。
ถ้างั้นภารกิจภารกิจจริงก็จะไม่สมบูรณ์สักรับทำไงดี
ウイングガンダムゼロ、
แต่เราก็ตรวจพบวิงกันดั้มซีโร่กับฮีโร่ยูคุงอะนะ
そしてヒーローユイ君、生死を成立させるピースは確認できてるんだけど。
ทั้งคู่คือชิ้นส่วนที่ขาดไม่ได้ในการสร้างประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
なら
ถ้างั้น
私たちが欠けたピースの役割をする。
เราก็ต้องรับบทแทนชิ้นส่วนที่ขาดไปใช่ไหมล่ะซากุระ
そ
そう、サンクキングダムで戦った時と同じく、
ต้องอย่างนั้นแหละ เราต้องเป็นหน่วยแมกกาเนตที่สามเหมือนกับตอนเซงคิมดอม
マグアナック隊のさんばん隊としてリーブラ内部の破壊工作をしていくよ。
แล้วก็ทำลาย ด้านในของลิบรา
簡単に壊せる大きさじゃないけど、
เรือขนาดนั้นทำลายไม่ได้ง่ายๆเลยนะ
小隊長は具体的にどう動けばいいの？
เอาแบบให้เห็นภาพชัดเจนนะหัวหน้าจะต้องทำอะไรเหรอ
内部に点在する動力システムを破壊する。
ต้องทำลายระบบขับเคลื่อนที่กระจาย
誘爆させて
ตัวอยู่ข้างในประมาณว่าจุดระเบิดให้ตัวยานแยกชิ้นส่วนออกละมั้ง
巨大な船体を分断するイメージかな。ナビはするから小隊長さん、
ฉันจะช่วยนำทางให้ฝากด้วยนะคุณหัวหน้า
お願いね。
โอเค
降下中のリーブラを破壊するよ。
เราจะทำลายลิบ้าที่กำลังร่วงลงไป
動力システムを探すのね。
ต้องตามหาระบบขับเคลื่อนสินะ
行くぞ、ヒーローユイ。
ไปกันเถอะฮิโรยุย
俺が、
ถึงวันที่ฉัน
俺たちがガンダムになる時だ。
ที่พวกเราจะกลายเป็นกันดั้มแล้ว
セツナ、
ทัศนะ
俺にとって
สำหรับฉันฮีโร่เป็นแค่เครื่องมือ
ゼロは道具に過ぎない。
ไม่เหมือนกับกันดั้มของนาย
お前にとってのガンダムとは違う。
ไม่เคยเสียงโคตรหล่อเลย
小隊長か。
น่าเหรอ
ヒーロ君、
ฮีโร่คุง
こちらマグアナック隊。
เราขึ้นหน่วยแมกกาเนต
この戦艦は
ยานลำนี้กำลังจะตกใส่โลก
まだ地球に降下しているの。
わかった。
เข้าใจแล้ว
この船の動力システムを破壊する。
ฉันจะทำลายระบบขับเคลื่อนของยานลำนี้ พวกเธอออกไปซะ
お前たちは離脱しろ。
水臭いですよ。
เย็นชาชิบหายเลยผู้ฉันมาช่วยอีกแรงนะ
私たちもお手伝いします。
มาถึงขั้นนี้แล้วจะต้องล้ม
ここまで来たら一蓮托生です。
ผจญภัยด้วยกันสิ
好きにしろ。
ตามใจแล้วกัน
小隊長、
หัวหน้า
マップを見てモロプラの隔壁を壊して。
ดูแผนที่พังประตูกั้นที่เปราะซากุระ
さくら、動力システムの数は？
ระบบขับเคลื่อนไม่กี่อัน
みっつ
สามอัน
マーカーを出したよ。
ฉันวาง marker ไว้แล้ว โครงสร้างของฉันมันซับซ้อนนิดหน่อยลองด้วยนะ
改造の構造もちょっと複雑だから注意して。
了解した。
รับทราบครับ
確認したけど、
ฉันตรวจสอบอยู่แล้วไม่เจอกันดั้มเครื่องอื่นนอกจากวิงซีโร่เลย
ウイングゼロ以外のガンダムがやっぱりいない。
ข้อมูลมันไม่เพียงพอ
データ不足だよ。
小隊長、
หัวหน้า
私たちもその代わりをしないとね。
เราต้องเป็นคนทำแทนฮีโร่คุง อย่าฝืนนะ
ヒーロ君、無理はしないで。
命なんて安いものだ。
ชีวิตมันเป็นของราคาถูก
特に俺のはな。
โดยเฉพาะชีวิตของฉัน จ้า ฮีโร่กูนำไปก่อนแล้วเนี่ย ผมมัวแต่อ่านซับเนี่ย อืม
スペルを使う。
อืม
邪魔をするな。
ไม่เป็นไร มีสี่คน อย่างน้อยผมก็มั่นใจว่าฮีโร่น่าจะอยู่ถึงตอนจบนะผม อ้ามไปกับดักนี่หว่าทำไมได้
ロックした。
目標まで近いよ。
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
壊せる隔壁を見つけて。
ลองหากำแพงที่ทำลายได้ดูสิ
小隊長、レーダーマップも確認して。
หัวหน้า ใช้แผนที่เรดาร์ตรวจสอบดูสิ หาให้เจอ
あるはずだ。
มันต้องมีสิ
見せる。
ไหนวะ นี่ปะ
破壊する。
อ่าฮะ มองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย <laughs> อือฮือ โอ้โห โอ้ แม่งเอ้ย ศาสนาคุงอย่าลาดกูนะ อ่ะแล้วไงต่อหาเจอแล้วไงต่ออ่ะ ผมต้องทำอะไรต่ออ่ะ อ๋อไม่ใช่ประตูนี้นี่หว่าโอ้ อันนี้มันประตูซ่อน <laughs> ประตูซ่อนกล่องสมบัติมันมันมันไม่ใช่ไอ ภารกิจหลักนี่หว่า มัน mark ไว้ให้แล้วนี่อืมผมเอาเพจผมไม่กล้าอ่านซับแต่ไม่ได้รู้เรื่องเลยผมเนี่ย อ่านี่ไปไม่ได้ โคตรมั่วเลย <laughs> เสียเวลาไหมเนี่ย เอา แล้วเป้ามันเปลี่ยนอัตโนมัติอ่ะ ผมก็ซวยดิไง อันนี้ทำลายได้ปะ
近いな。
ไกลแล้ว
ゼロシステムで
ใช้ Zero System ตัวหากำแพงที่ทำลายได้กันเถอะ
脆い 壁を探知してもらうのはどう？
ダウジングじゃないんだから。
ไม่ใช่ dowsing ซะหน่อย dowsing คืออะไร <laughs> ไม่ผมไม่รู้ว่า dowsing คืออะไรอ่ะผมก็บอกด้วยสิ อันนี้ไปไม่ได้ มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกเห็นไหมสุดท้ายมันก็เลือกทางอ้อมให้ผมอยู่ดีแหละ มองไม่เห็นเลย
俺が動力システム。
นี่คือระบบขับเคลื่อนกันเหรอ
小隊長さん、
หัวหน้าโจมตีเลย
どこでもいいから攻撃して。
ตรงไหนก็ได้
敵の妨害に気をつけて破壊するのよ。
ทำลายมันเลย ระวังการขัดขวางของศัตรูด้วยนะ
モビルロードは俺が抑える。
ฉันจะจัดการโมบิลเอง เร็วเข้า ครับ แป๊บนึงโดนลุมอยู่
その程度には俺は倒せん。
โอ้ เทศนากูนี่มันพลังเต็มจริงเลย ต้องรีบหาวิธีปลด เอ่อเขาเรียกว่านะเดี๋ยวบโนกันดั้มไม่เทศนาเนี่ย งั้นเทศนาเรากระจอกงอยพอดี
動力システム
ทลายระบบขับเคลื่อนแล้วเหลืออีกสองอัน
あとふたつだけど、
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
状況は？
これだけじゃ焼け石に水。
แค่นี้ไม่ได้ผลหรอก
地球に落ちる前にバラバラにしたいけど。
ต้องแยกมันเป็นเสี่ยงๆ ก่อนที่จะตกใส่โลก
次の動力システムに向かうぞ。
ไปที่ระบบขับเคลื่อนแห่งต่อไปกันเถอะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นสวิตช์ประตูนี่ไง
同じはしない。
อืมเนี่ยเนี่ยมันโอ้โหเนี่ย เนี่ยระบบล็อกเป้าอุบาทมากเลยนะเว้ย มันเปลี่ยนเป้าให้ผมเองอ่ะ แย่ <laughs> แย่มาก ข้างบนน่าจะทางอ้อมไปได้นะแล้วมันจะลงไปทางล่างกันผมไปข้างล่างก่อน ผมเห็นไอ้ทางเล็กๆอ่ะน่าจะไปได้แหละมาพุ่งเข้ามาเลย พุ่งเข้ามาเลย พุ่งเข้ามาดิ
そこか。
มีกับดักแต่ใช้กับศัตรูไม่ได้นะ เออนี่แหละ
その程度では俺は倒せん。
อืม ปอกแป๊กที่มือยิงไม่โดน โอ้ ตัวประกอบเสียงร้องตัวประกอบตายเนี่ย มา
動力システムふたつめ、
โลกขับเคลื่อนแห่งที่สองอยู่ตรงนี้
小隊長、
รีบทำลายมันกันเถอะ
これでリブラは止まるか。
แต่นี่จะหยุดลิบบ้าได้หรือเปล่านะ
壊さないと無理っぽいね。
มันจะต้องทำลายทั้งสามอันแหละนะ
射程内に入った。
ปอกแป๊กจ้า โคตรเบาเลย เอากดผิด ไอ้เชี่ยกดเผลออันติลั่น
ふたつめの動力システム確認。
เสร็จไปสองอันซากุระ
さくら、
สถานการณ์ของลิบบ้าเป็นไงบ้าง
ダメ、
ไม่ได้ผล
地球への降下は続いてる。
วงโคจรยังมุ่งไปที่โลกเหมือนเดิม
最後まで望みを捨てないで、小隊長、
อย่าละทิ้งความหวังนะหัวหน้าฮิโร่คุงด้วย
ヒーロー君も。
諦めはしない。
ตราบที่ฉันยังขับกันดั้มอยู่
Gundam に乗っている限り。
ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด กลายเป็นเพลงดับเบิลโอแล้ว <laughs> เปิดซะ อ้าศัตรูโผล่อ่ะไม่โมไม่มาเหรอ ไม่มีอะไรเลยเว้ยเออไม่มีอะไรดีแล้วอย่ามีเลยผมขี้เกียจสู้นะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินที่จำเป็นนะผมนะ ปกติช่วงหลังๆมาเนื้อเรื่องมันก็เยอะแล้วก็เข้มข้นด้วยนะครับผมคลิปผมเลยมันอาจจะเกินเวลาสักหน่อยนึงนะผมนะประมาณยี่สิบนาทีกว่านะครับผมนะ แต่พยายามจะให้มันไม่เกินยี่ไม่ให้ไม่ให้มัน ทะลุสามสิบนะครับผมจะพยายามนะครับผม
当たるものか。
เอามาดิ แต่ลีโอไม่มาหรอกก็ยืนยิงอยู่ไกลๆนั่นแหละ โอ้ โอเคขึ้นมาชั้นบนแล้ว แป๊บนึงนะผมเปิดแมปก่อน โอเคไปซ้ายก่อน
当てる。
เวอร์โก้ โมบิลดรอ
体勢を回復する。
จากกลไร้คนขับที่เป็นหุ่นยนต์นี่คือแบบว่าแบบไม่มีคนขับแบบเป็น เอ ไอ อ่ะมันไม่ได้ว่ามันเพิ่งเกิดมาจากวิชเมอร์คิวรีนะไอ anime ล่าสุดอ่ะมันไม่เกี่ยวกันนะมันมีมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่าภาควิงก็มีนะไอจักรกลไร้คนขับอ่ะ อ่าลงล่วงทำไม อ่ามีกล่องหนึ่ง ตังค์นั้นแหละผมต้องเอาตังค์อะไม่ใช่หรอกถ้าเกิดมันปลดขั้นสามให้ผมอะผมจะไม่มีอะไรไปอัปเกรดไง พวกตังค์นะ แล้วยิ่งหายากด้วยเนี่ยตังค์เนี่ย ผมไม่รู้วิธีฟาร์มตังค์นะบอกไว้ก่อน โอ้ฮีโร่คุง มากันสี่คนนี่ก็สบายนิดนึงนะผมนะ เพราะว่า damage มันไม่ลงเพื่อนเราเยอะไงเพื่อนเราก็จะเลือดเยอะนะผม
ゼロ。
ซีโร่
この先に
เจ้านั่น อยู่ข้างหน้านี้ใช่ไหม
奴がいるんだな。
やっぱりスイッチ式の隔壁だね。
ประตูกั้นปิดอยู่ ต่อให้ไปต่อไม่ได้คุณหน้าหาสวิตช์กันก่อนเถอะ
開閉スイッチを見つけよう、小隊長さん。
หาสวิตช์อีกแล้วเหรอ
ここも壁を破って。
จะกลับมาจากแถวนี้ได้ด้วยอ่ะอ่ะ
って、こんなに壊して大丈夫？
ทำไมขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอ
最終的にはこのリーブラをバラバラにするんだよ。
ตอนสุดท้ายเราก็ต้องทำให้ลิบ้า แยกออกเป็นเสี่ยงๆอยู่ดีอย่าลังเล
破壊しろ。
ทำไมซะ แหม่ยูโน่มันคนบอกกูเองว่าให้ทำลายกำแพง โอ้ควันเยอะมาก <laughs> สวิตช์สวิตช์สวิตช์ไม่มี
行動パターンは把握した。
เอาทอรัส โอเคสวิตช์ประตูนะครับผม ออกทางไหนวะเนี่ย <laughs> ออกทางไหนวะเนี่ย ด่านมืดมากเลยอะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราเราต้องไปข้างบนด้วยอะแต่มันมีแต่ว่าไอ้พวก ตัวละครมันบอกให้เราไปข้างบนหน่อยเนาะ เหม็นเปิดเลย
この各駅、
ประตูบานนี้เชื่อมต่อกับระบบขับเคลื่อนทั้งหมด
動力システムと連動してる。
ดูเหมือน
今は開かないね。
ถ้าไม่ทำลายก็จะเปิดไม่ได้สินะ
システムの破壊が最優先か。
ต้องทำลายระบบก่อนสินะ
すぐ戻りましょう。
รีบกลับกันเถอะหัวหน้า
小隊長、マーカーをよく見てね。
ดู marker ให้ดีๆนะ อ๋อเอาห้องบอสตอนจบแล้วสิ โอเครู้เรื่อง ใครเล็งผมวะ <laughs> ผมจะมองไม่เห็นศัตรูเลย โอ้ย โอ้ย <laughs> เฉย โอ้ย กระโดดล่อผมเนี่ย จะรอดถึงห้องบอสเหรอวะผมเนี่ย อืม
邪魔をするな。
ลงล่างมาโอเคไปข้างล่างต่อ สุดท้ายก็วนมาที่เดิมนะผม
ここでみっつめ、
เจอแห่งที่สามแล้ว
最後の動力システムね。
ระบบขับเคลื่อนแห่งสุดท้าย
何としても吹き飛ばして。
โม้ยังไงก็ต้องเป่าให้กระจุยเข้าใจแล้วในกรณีเลวร้ายที่สุดฉันจะระเบิดตัวเองเพื่อทำลายมัน
分かった。自爆してでも破壊する。
最悪すぎる。
เลวร้ายเกินไปแล้วหัวหน้า
小隊長さん、
รีบจัดการก่อนที่เขาจะทำอะไรแผลงๆนะ
壊して。
เออไม่ระเบิดหรอก เพราะว่าไอวิงซีโร่แม่งพังก่อนที่จะได้ระเบิดตัวเองนะครับผมนะ นี่
これで最後。
เอาสุดท้าย
どうなの？
เป็นไงบ้างไม่ได้ผล
連鎖的に爆発してくれない。
มันไม่ยอมระเบิดตัวเองเลย
このブロックごと
มันกำลังพุ่งชนโลก
地球に落ちる。
ゼクスを倒す。
ฉันจะโค่นเซ็กและทำลายลิบ้าจากด้านนอก
そして俺が外からリーブラを撃つ。
いくらツインバスターライフルに威力があるって言っても。
ต่อให้ทวินบัสเตอร์ไรเฟิล มีพลังทำลายล้างขนาดไหนก็ตามก็เถอะ
姉さん、
คุณพี่
最後の引き金は彼に任せよう。
ให้เขาเป็นคนปิดฉากเถอะ เราต้องตามหาผู้พันเซ็ก
ゼックス少佐、
ตามหาคุณ
ミリアルド兄さんを探さないと。
มิลันโด ข้างบนใช่ปะล่ะ
史実を成立させるためには、
เอาไม่ใช่เหรอ เราต้องล้มคุณพี่มิลันโด
ミリアルド兄さんを倒して
และออกไปข้างนอกเพื่อทำความจริงตามประวัติศาสตร์ให้สมบูรณ์
外に出る必要があるんだよ。
ガンダムエピオン。
กันดั้มเอเปียนสินะ
場所はわかるの？
รู้ที่อยู่แล้วเหรอ
予想はついてるんだけど、
ก็พอเดาได้อยู่นะแต่
やたら頑丈な隔壁が降りてるんだよね。
มีประตูกั้นที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ข้างๆนี่แหละ
わかったわ。開閉スイッチを探して、小隊長。
เข้าใจแล้ว ไปหาสวิตช์เปิดปิดกันเถอะหัวหน้า
ゼクスを倒す。
ฉันโค่นเซ็ก
次にトレース。
จากนั้นก็โค่นเพรส และสงครามก็จะสิ้นสุดลง
それで戦争は終わる。そしてお前が生き残れば
แล้วก็เธอจะมีชีวิตชีวิตอยู่ต่อไป
平和が訪れる。
สันติภาพก็จะมาถึง
これがお前のためにしてやれる
นี่คือสิ่งเดียวที่ฉันทำเพื่อเธอได้
ただ一つのことだ。
ลีน่า
リリーナ。
ประตูมันปิดเหรอ ก็ไม่เห็นปิดเลยนี่ ก็ไปได้นี่ อ๋อ ประตูนี้เหรอ นี่ไงสวิตช์อ้าวเปิดไม่ได้ โอ้ยุ่งยากจัง เออ ยุ่งยากจริงนะ <laughs> งั้นผมไปสำรวจห้องข้างบนก่อนแล้วกันนะผม ห้องที่ว่ามันปิดข้างบนนะ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันต้องเปิดตรงไหนอ่ะ เพราะว่าทางผมสำรวจหมดแล้วนะเหลือแต่ข้างบนนั่นแหละที่ยังไม่ได้ดูอ่ะ มีอยู่ห้องเดียวอ่ะที่ผมเข้าไม่ได้อ่ะ เปิดได้แล้ว นี่ไง สีฟ้าละ โอ้โห ตามสคริปต์จริงด้วย เปิดซะ ห้องบอสเหรอ อ๋อโอเค ห้องบอสก็ห้องบอส ไป let's go
戦闘の光。
ใช้ประตูเล็กข้าง
正面から外に出られる。
ข้างหน้า ออกไปด้านนอกได้ เดี๋ยวก่อน
高エネルギー反応。
การตอบการตอบสนองนี่มันจะมันกันเลย เรียบร้อยโผล่มาอีเปียน ชัวร์ซับเยอะๆมาจนได้สิเนอะ
と来たか。私との決着は
นายยังไม่ได้ตัดสินกับฉันเลยนะ ฮีโร่ มาเลยครับ จัดมา ปิง
ターゲット
เป้าหมายเซ็กเมอร์คิส
ゼクス・マーキス。
ガンダムエピオン。
กระดานเอเปียนโซคังของ After Colony มาถึงฉากสุดท้ายแล้ว
アフターコロニー の戦争も終わりだよ。
今の彼は
ตอนนี้เขาไม่ใช่มิเลนโดพิสคาร์
ホワイトファング司令、ミリアルド・ピースクラフト。
ผู้บัญชาการของไวท์แฟง
そう、
ใช่เขาต่อสู้ในผู้พันแซก
ゼクスに忠告者として戦いに臨んでる。
เหมือนกับตอนที่แซงคิงดอม
サンクキングダムの時のようにね。
争いの歴史に終止符を
ฉันจะจบประวัติศาสตร์ความขัดแย้งด้วยมือของฉันเอง
決着をつけてやる。
มาตัดสินกัน
止めるために
คุณมิเลนโด
もうエピオンを倒すしかないのね。
ไม่คิดจะล้มเลิกแผนถล่มริบบ้าเลยนะ
彼はここを死に場所と考えてる。
ใช่แล้วการต่อสู้คนนี้เขาจะยอมถอยไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกัน
完全平和を作るためには条件がある。
การสร้างสันติภาพที่สมบูรณ์แบบ มันมีเงื่อนไขอยู่
一つは全ての兵器を排除すること。
ข้อแรกคือต้องกำจัดอาวุธทั้งหมด
もう一つは
และอีกข้อหนึ่งคือการลบความคิดที่จะต่อสู้
人々から戦う意志を取り除くことだ。
ออกจากผู้คน
リーブラを落とす。
ฉันจะถล่มริบบ้าให้ร่วง
この行動しか
นี่คือทางเดียวที่ทำให้ฉัน
完全平和への道はない。
ที่ทำให้เกิดสันติภาพแบบสมบูรณ์แบบ
地球を失った人々はお前を憎む。
ผู้คนที่สูญเสียโลกจะโกรธแค้นนาย
コロニーはお前に頼る。
โคนี่จะพึ่งพานาย
お前がいる限り
ตราบใดที่นายยังอยู่
同じ過ちが何度も繰り返される。
ความผิดพลาดแบบเดิมก็จะเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ユノ姉さん、
คุณมิยูโน่การต่อสู้ครั้งนี้กำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
この戦い、今、全地球圏に中継されてるんだよ。
どうして
ทำไมถึงต้องให้ดูภาพสงครามด้วยล่ะ
あるの？
戦闘の歴史に幕を下ろす
เพื่อที่ให้เกิดการตั้งคำถาม
平和への問題提起としてね。
ที่นำไปสู่สันติภาพ และการปิดประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์ เออใช่หรือเปล่าผมอ่านถูกป่ะผมอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ ซิกนายกับเทสก็เหมือนกัน
同じだ。
เชิดชูคุณธรรมเพื่อปกป้องผู้อ่อนแอ
弱い者を守るために大義。
を振りかざす。しかし
แต่ว่าการทำแบบนั้น
それは決して弱い者を助けることにはならない。
มันไม่ได้ช่วยเขาไม่ มันไม่ได้ช่วยคนอ่อนแอเลยสักนิด
弱者を作り出すのは強者だ。
สิ่งที่สร้างคนอ่อนแอคือความเข้มแข็ง
地球という強者の存在が
ผู้ที่เข้มแข็งที่ชื่อว่าโล
コロニーという弱者を作り
สร้างคนสร้างคนอ่อนแอที่ชื่อว่าโคโรนี่
追い詰めていったのだ。
และไล่ตอนมันจะให้จนมุม
俺は弱い奴が嫌いだった。
ฉันเคยเกลียดคนอ่อนแอ
奴らはいつ自分が攻撃されるのかと絶えずおどおどしていた。
แต่พวกนั้นหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองจะถูกโจมตีเมื่อไรไม่สามารถเชื่อใจใครได้
誰も信じることができず、言いたいことは何一つ言えない。
พูดสิ่งที่อยากพูด ก็ไม่ได้สักอย่าง
そんな奴らを俺は許せない。
คนแบบนั้น ฉันอภัยให้ไม่ได้
そうさせるのだ。
ผู้เข้มแข็งเท่านั้นแหละที่จะทำแบบนั้นเซ็ก
強者などどこにもいない。
ไม่มีผู้เข้มแข็งที่ไหนทั้งนั้น
人類すべてが弱者なんだ。
มนุษยชาติทั้งหมดเป็นคนอ่อนแอฉันกับนาย
俺もお前も弱者なんだ。
ก็อ่อนแอเหมือนกัน ขอหิวก่อน
まだ動く。かわしきれんか。
เดี๋ยวถ่วงเวลาให้ ไอ้ทัศนะไปชุบ
全力でいく。
ฮีโร่หน่อย
エピオンの
เดี๋ยวถ่วงเวลาให้
そこ
มา
そこだ。
การรอ
終わりだぞ
มันจบแล้วเซ็ก
ゼクス。まだだ。
ยัง ฉันยอมยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอขนาดนั้นหรอก
私はまだ自分を弱者と認めていない。コロニーは自らの名に立って
โคนี่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้ว
完全平和への道を歩み出した。
และออกเดินทาง สู่สันติภาพแล้วการกระทำของนายไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น
お前の行為は無所詮は血塗られた運命。
สุดท้ายชะตากรรมก็เปื้อนเลือดอยู่ดีป่านนี้แล้วฉันยังไม่คิดที่จะหลีกเลี่ยง
今さらこの罪から免れようとは思わん。
แบบนี้หรอกนะ
決着をつけるぞ。
มาตัดสินกันเถอะฮีโร่
未来は見えているはずだ。
อนาคตของฉันเห็นแล้วเอเปียน
その力で私を導け。
ใช้พลังนั่น นำทางให้ฉันที เย้ ซีโร่
お前の力を見せてみろ。
แสดงพลังของนายให้ดูหน่อย
ヒーロ君、小隊長。
ฮีโร่คุงหัวหน้าจัดการเลยซากุระสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
リーブラは分解したけど、
แยกชิ้นส่วนริบบ้านได้เสร็จแล้วก็จริงแต่บล็อก
ブロックは全
เอ ยังตกสนรกอยู่ดี
お前は純粋すぎる。
แต่บริสุทธิ์เกินไป
そして優しすぎる。
อ่อนแอเกินไป ถ้านายไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่มีสิทธิ์มีชีวิตอยู่สินะ
しかし、そうでなければ生きる資格がないということか。
เซ็ก
ならば私は、
ถ้าอย่างนั้นฉันจะมีชีวิตรอดจนถึงที่สุดให้ดู
どこまでも生き抜いてみせる。
จะมีชีวิตอย่างโหดเหี้ยมยิ่งกว่าใคร
誰よりも厳しく、
ในฐานะนักรบ
戦士としてな。
เอือ
行って
ไปเลยฮีโร่คุง
ヒーロー君、最後の一撃を。
โจมตีครั้งสุดท้าย
ツインバスターライフルの引き金を
เหนี่ยว ไก Twin Buster Rifle ด้วยมือของนาย รับ
了解。
รับทราบภารกิจ นี่
俺を導いてくれ。
ฮีโร่เอ้ยซีโร่ช่วยนี้ชี้นำฉันที ฉันน่ะ
俺は、
ฉันน่ะ
俺は、
ฉันน่ะ
俺は死なない。
ฉันน่ะ ไม่ยอมตายหรอก ตุ่ม แล้วภารกิจก็จบ ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว โอ้ยตัดหมดจะจบก็ตัดจบแบบดื้อๆเลยเนาะ เออเอาเถอะ
ゼロがお前と行動しろと言っている。
โอเคได้ชิ้นส่วนมาเยอะมากแล้วก็ตังก็เยอะมากพอสมควร แบบแปดเอเปียนแล้วก็ เอเปียนโอ้เอเปียนสองตัวเหรอ ไม่ใช่สองตัวดิสองชิ้นส่วน <laughs> เออนี้ดี อันนี้ดี อันนี้ดีอยู่ ประชิดบวกหกสิบสองนะผมแล้วก็ อาวุธรองความเสียหายทรงตัวลบหก หมายความว่าไงอ่ะ จำนวนครั้งที่ใช้อาวุธยิงหลักบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเพิ่มหนึ่งหนึ่งนัดมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แต่ถ้าเกิดผมอยากได้เอเปียนนี่ผมต้องมาลงอีกรอบนึงใช่ไหม ไม่อีกรอบหนึ่งสองรอบเพราะว่า ชิ้นส่วนเบอร์หนึ่งมันได้ทีละชิ้นต่อรอบใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นถ้าเกิดผมอยากได้ผมต้องไปฟาร์มเอาสินะ โอเคครับซีนตอนจบนะผม
ブレイクアウト成功。
เกือบไปแล้วเบรกเอาสำเร็จ
危なくリーブラの爆散に巻き込まれるとこだった。
มัวแต่มอง จนหวิดโดนลูกหลงไปด้วยจากการระเบิดของลิป้าแล้วไงเนี่ย
ヒーロー君が撃ったところまでは見えたけど、
เราเห็นถึง เราเห็นถึงตอนที่ฮีโร่คงยิงออกไปเขาทำลายตัวยานสำเร็จหรือเปล่านะ
船体は完全に破壊できたの？
それは大丈夫。
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง
砕けた残骸は
เศษซากของยานถูกเผา
大気圏で燃え尽きるよ。
ที่ชั้นบรรยากาศจนหมดเลย
コロニー。
เขาในโลกต่อจากนี้จะเป็นยังไงเหรอ
ウイングゼロと
ระหว่างการต่อสู้ของวิงซีโร่กับเอเปียน
エピオンの戦いの最中、コロニー代表団が
กลุ่มตัวแทนของโคโลนีได้ประกาศว่า
地球との共存を望むって声明を発表したんだよ。
พวกเขาต้องการอยู่ร่วมกับโลก
もしかして
หรือว่าเห็นการต่อสู้ของทั้งสองคน
全地球圏で中継された二人の戦いを見て？
ที่ถูกจับตาดูอยู่กันเหรอ
そう。
ใช่
このガンダム同士の戦いを最後に、
การต่อสู้ของกันดั้ม ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
いかなる理由においても戦闘行為を廃することを宣言する。
พวกเขาจะปฏิเสธการทำสงครามไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม และอยากให้ประเทศ
これに世界国家も同調してほしいとね。
โลก เห็นด้วยกับจุดยืนนี้
それって
นั่นมันหลักการฝ่ายสันติ
初代指導者
ที่ฮีโร่ที่ฮีโร่ยุย
ヒーローユイが提唱した
ผู้นำรุ่นแรก
完全平和主義。
ยึดมั่นนี่นา ฮีโร่ยุยผู้นำรุ่นแรกอ๋อ
戦いの悲しみを知らしめる最後の戦争を
ฝากฝั่งสงครามครั้งสุดท้าย ที่ทำให้เกิด
ガンダムに託したの。
เดี๋ยวขออ่านใหม่นะฝากฝั่งสงครามครั้งสุดท้ายที่จะทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความเศร้าของการต่อสู้เอาไว้กับกันดั้มสินะ
歴史はこうして巻き戻った。
ปอสารย้อนกลับมาเป็นแบบนี้
コロニー側と地球側、
ฝ่ายเขานี่ฝ่ายโลกและประเทศโลกได้หารือกันและตกลงให้มีการจัดตั้ง
世界国家の間で地球圏統一国家の発足が協議、
อาณาจักรเขตดาวโลกขึ้นมา
制定されたの。リリーナさんは統一国家の外務次官として
คูเรน่า รับตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่สะพานเชื่อมต่อระหว่างโคโลนีกับโลก
コロニーと地球の橋渡し役になった。そして
และยังช่วยผลักดันโครงการปรับสภาพดวงดาวเพื่ออนาคตของมนุษยชาติด้วยนะ
人類の未来のために火星のテラフォーミングプロジェクトを推進していくことになるね。
戦争がなくなった歴史。
ประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสงครามอีกแล้วแต่กันดั้มที่เหลืออยู่จะเป็นยังไงเหรอ
でも残ったガンダムはどうなったの？
モビルスーツをはじめとしたあらゆる武力、
อำนาจทางทหาร ทั้งหมดรวมถึงกันดั้ม
兵器は廃棄の方向に向かうんだよ。
มีแนวโน้มว่าจะถูกล้มเลิกไปน่ะ
本当の本当に
เรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้จริงๆนั่นเหรอ
そんなことが可能なの？
สงครามครั้งนี้
確かに
อาจจะจบลงจริงก็ได้แต่ว่า
この戦争は終わりかもしれない。
戦争が終わって平和になり、
สงครามจบลงความสงบสุขกลับมา
やがてその世界を変えるために革命が起こる。
และในไม่ช้าก็จะเกิดการ ปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก
人類の歴史は
ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติคือเพลงวอลซ์
終わることのない回り続ける演舞曲。
ที่หมุนวนไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
そういう考え方も
อาจจะมีแนวคิดแบบนั้นอยู่ก็ได้
あるかも。
そうよ。
ใช่แล้วต่อให้กันดั้มจะจบสงครามได้ก็เถอะ
たとえガンダムが戦争を終わらせたとしても。
でもそれはまた
แต่มันแต่นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคุณพี่ยูโน่
別のお話だよ、ユノ姉さん。
ถ้าเกิดการปฏิวัติขึ้นอีกแล้วก็
そしてもし、それを止めるのは
สิ่งที่หยุดยั้งมันคือกันดั้มนี่แหละ
やっぱりガンダムなんだよ。
โอเคนะผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนมสำหรับ SD Gundam ใน part ที่ สามสิบเอ็ด นะผมเป็นเนื้อเรื่องของเจ้ากันดั้มวิงในตอนจบนะผมนะก็ ตรงไหนที่ผมอ่านผิดอ่านไม่ทันหรืออ่านมั่วไปหน่อยก็ต้องขอโทษไว้ที่ณที่นี้ด้วยนะผมเนาะก็ ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะผมนะสำหรับเจ้ากันดั้มภาคนี้นะผมแล้วก็ตัวเกมของเกมตัวเกมนี้นะผมหมายถึงตัวเกมนี้นะผมเนาะประมาณนี้นะผมเนาะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ